ท่านประธานเบ้า ครับ มี นักข่าว มาขอสัมภาษณ์ครับ เออให้มันเข้ามาได้ สวัสดีครับ ผมมานักข่าวมาจาก เมืองไทยครับ อ๋อ นักข่าว สำนักข่าวทีเอ็นเอ็นเหรอ เออเข้ามาเข้ามา จะสัมภาษณ์อะไรวะสัมภาษณ์มาเลยวะตอบก คืออย่างนี้ครับ คือว้าใต้ของท่านเนี่ย ที่ไม่ยอมถอน ออกจากเขตแดนระหว่างไทยกับพม่าเนี่ย มันเป็นยังไงถึงต้องไปเจรจากับ จีนกับพม่าแทนที่จะเจรจากับท่านอ๋อมาง่ายนิดเดียว คือเอาอย่างนี้นะ คือการรบเนี่ยรู้เขารู้เราเนี่ยชนะร้อยครั้ง รบร้อยครั้ง เอ๊ะเขาพูดยังไงวะ รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ท่านเคยฟังไหม ว่าจะเล่าให้ฟัง ที่ว่ารู้นี่นะเพราะว่า คงไทยเนี่ยรบเก่งก็จริงมีอาวุธเก่งก็จริง แต่อ้วรู้ ว่ามันต้องผ่าน ผู้บัญชาการแม่ทัพ ผู้บัญชาการกองทัพ อ้วก็จ่ายเงินเดือนให้มัน แม่ทัพภาคอ้วจ่ายให้เดือนละล้านมากกว่าเงินเดือนของมันที่คงไทยให้มันอีก จ่ายให้แม่ ให้ผู้บัญชาการทหาร คงละสองล้านใครเข้ามาเป็นก็ได้คงละสองล้าน อ้าวแล้วเรือเงินมาจากไหน อ๋อ ก็เงินขายยาบ้าที่ตั้งอยู่ชายแดนไทยนั่นแน่ ขายให้คงไทยแล้วก็เอาเงินคงไทยจ่ายให้มัง ส่วนรัฐบาลที่จะสั่งกองทัพไล่ วกก็จะจ่ายให้มัง เป็นพังพังล้านใช่นะ ที่ว่าจะจ่ายให้เนี่ยอย่างพรรคเพื่อไทยนี่นะ ว่าจะจ่ายให้มัง ถ้ามังออกพระราชบัญญัติ ตั้งบ่อนคาสิโนได้ในประเทศไทยนะสสร่วมรัฐบาลที่จะยกมือผ่านนี่นะ ว่าให้มังคงละห้าล้าน ส่วนไอ้พรรคเพื่อไทยว่าจะจ่าย ค่าหัว ให้ ชาวบ้านที่ไปเลือกตั้งมันคนละห้าร้อยห้าร้อยทั่วประเทศเงินเท่าไหร่ มันจะไม่เอาเจอหรือ ถ้ามันสั่งถล่มวัวนะ โครงการมันก็ล้ม ไอ้คนรับคำสั่ง มันก็ไม่ได้เงินเดือนจากอัว ไอ้บอนคาสิโนนี่นะ มันไม่ใช่ อัวเจ้าเดียวนะ มันมีหุ้นส่วนจากลาว ไอ้เจ้าเวย มาจากจีน มาเก๊า มาจากฮ่องกงมาจากกัมพูชา เราเป็นธรรมิตรกันทั้งนั้น เงินจึงมหาศาล แล้วเราจะเอาเงินนั้นกลับคืนมาจาก ประเทศไทย พอเราไปตั้งบ่อนในประเทศไทยแล้วนะคงไทยมีไร่มีนามีรายได้ดีมันก็จะเอามาเล่นการพนันเสียมันไม่มีอะไร คงที่ได้คือเจ้าของบ่อน ไอ้พรรคเพื่อไทยมันบอกว่าเศรษฐกิจจะดี มันดีเฉพาะพวกเรา มันไม่ใช่ดีกับประชาชน ถ้า เองไปสัมภาษณ์ไอ้ผู้บัญชาการ แม่ทัพภาคนะบอกว่า ถ้าลบกับว่าแล้วมันจะประชาชนจะเดือดร้อนมันเดือดร้อนแค่ชายแดน แต่ติดยาเสพติดนี่นะ มันเดือดร้อนทั้งประเทศ มันยังไม่กลัวยังไม่เห็นเลย แถมมันยังสั่งภาค ให้ท้ายอ้วอีกว่าต้องเจรจากับจีน กับพม่า ทั้งทั้งที่ประเทศเรานั้นไม่เกี่ยวกับอ้วเลย เท่านี้มันก็เสร็จอ้วแล้ว ไอ้อาวุธร้ายแรงทั้งหลายที่ไทยมีนักรบเก่งๆอ่ะมันนอนอยู่ในมุ้ง อาวุธดีๆมันก็เอาไว้ยิงโชว์ ดูที่มันโชว์ที่ยิงที่เขาใช้บาลางดิ คงเฮเฮ มันมีแค่นั้นนะ มันไม่เอามายิงวะแล้วถ้ามันยิงวะ เงินมันก็ไม่ไหลจากวะทั้งระบบ โอ้อ้วเข้าใจอันนี้แล้ว อ้วจะรายงานไหมเนี่ย ข่าวจะออกไหม ท่านก็เอาออกเป็นบางช่วงทีถ้าไม่งั้นหรือโดนฟ้องนะ ไอ้คงอัดคลิปนี่ก็มันก็จะโดนฟ้องเหมือนกัน ติดคุกเหมือนกัน ครับครับครับ จบข่าวเนาะ ครับจบข่าว